สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับฮันวากันอีกแล้วเนอะวันนี้เราจะมาสอนหาเงินนะคะ มาที่แรกก็คือบ้านเราเลย เงินเยอะที่สุดก็คือบ้านเรา นี่ หนึ่งหมื่นบาท สวยๆนะคะ ต่อไปก็เป็นบ้านผู้ชายนะคะทุกคน ตามสัญญานะคะ สองพันนะคะ น้อยมาก ต่อไปบ้านเด็กนะคะทุกคน โอ้ น้องจ๋า หนึ่งพันบาทนะคะทุกคน อีกห้องหนึ่งนะคะ เราเคยดูพี่ปอนะคะ พี่ปอลืมห้องนี้เลยค่ะ สองพันบาทนะคะ ต่อไปนะคะทุกคน ก็เป็นตรงนี้นะคะที่รับเลย เป็นหลัง เออ เป็นประมาณตรงเนี้ย เออ ร้านเคฟอะทุกคน หลังบ้าน เป็นหลังบ้าน เป็นประมาณ เออ บ้านของเด็กผู้ชายตก เลี้ยวลงมา เห็นไหม จะมีเงินหนึ่งพันบาท นะคะ ต่อไปก็บ้านอาจารย์เลยค่ะ บ้านอาจารย์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆบ้านผู้ชายเนาะ จะมีบ่อน้ำหนึ่งพันบาทนะคะ แล้วก็บ้านยูทูบเบอร์นะคะทุกคน บ้านยูทูบเบอร์ ต้องหาตัวสีเขียวๆให้เจอนะคะ บ้านนี้เขาเป็นธาตุอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นธาตุ ถั่วมั้งธาตุถั่ว เออ โอ้ย ได้สามตัวแล้ว ช่วงนี้เราก็เล่นเกมอยู่บ้านกันนะทุกคน ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลย โควิดระบาด อย่านอกเรื่องเถอะทุกคน เจอแล้วเจ็ดตัว เดี๋ยวอยู่ข้างนอก แล้วก็อีกอันหนึ่งหลังอันหลังบ้านนะ ก็บิน อยู่ข้างบนนี้เลย สิบแล้วนะ ไปหากัน ไปหาเขากัน ไปไปไป มาแล้วจ้ะ โอเคได้แล้ว สามหมื่นแล้วเหรอ <coughs> ทุกคนที่โรงพยาบาลนะ นี่ ที่นี่ก็มี เออ เออ อยู่ใต้คอม เออ อันเนี้ย อยู่ใต้เฮลิคอปเตอร์นะคะทุกคน มันก็จะมียาความรักอยู่ตรงนั้นนะคะ เก็บไปด้วยนะ <laughs> โอเคนะคะทุกคนต่อไป ไปกันเลย ที่นี่นะคะ Enter Park Enter โอ้ย โรงพยาบาล นี่นะคะทุกคนตรงนี้เลย จะเราจะพาไปดู นี่นะคะ ตรงนี้เลย ทุกคนจะไม่น่าเชื่อนะแก นี่ค่ะ เจอแล้วเงิน หนึ่งพันบาทนะคะ ต่อไปก็เป็นที่นี่นะคะทุกคนที่นี่ ที่ปราสาทนะคะ นี่ค่ะมันจะมีอยู่บ่อน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงน้ำพุร้อนนะคะ ตรงนี้เลย หนึ่งพันบาท อีกแล้วเนาะ แล้วทุกคนเราเข้าไปนะคะ หลังบัลลังก์อันนี้นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ห้าพันบาท นะคะทุกคน แล้วก็ขอ อืม มีอะไรที่ไหนอีกนะ อ๋อ ที่นี่เลยค่ะทุกคนมาอยู่ใกล้สวนสนุกมากเลย บ้านนะคะ เป็นบ้านนี้เลยนี่ มีเงินอยู่นะคะทุกคน มีเงินด้วย ห้องนี้เลยค่ะ มีเงินเห็นไหมที่นอน บ้านใครสักคนหนึ่งเลยค่ะ อ๋อ เป็นแบบนี้ สวยอยู่นะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะทุกคน เราไปหากันต่อ อุ๊ย คนนี้เขาเป็นใครวะ ทำไมเขาไม่สนใจเรา เอ้ามันหายไปไหน โอ้โห มันอย่างกับผีเลยนะทุกคน ป่ะทุกคนหลังนี้นะคะ ตรงนี้ สองพัน บาทค่ะ อืม ที่สนามเด็กเล่นนะคะ ที่สนามเด็กเล่นนะ ตรงนี้ค่ะ ตรงเขาวงกต โอ้โห เด็กคนเดิม ไปที่ไหนอีกนะ เอิ่ม อ๋อ เราคิดออกแล้ว ที่นี่นะคะ ที่ลานจอดรถ หนึ่งพัน บาทนะคะ ต่อไปก็ที่งานแต่งนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตรงเก้าอี้ เก้าอี้ เอ้ย แต่นี่ไง เหมือนคนลืมเงินอะ เออ ไม่เลิฟไอพ่นหยุดนะ มันรักตัวเองได้ป้าขอลองกินหน่อย รักแม่อะทุกคน โอเคมา ไปกันต่อนะคะ เอิ่ม ที่นี่เลยค่ะ ทะเล ตรงเรือนะคะ ตรงเรือนี้ อืม สองพัน บาท นะคะ ต่อไปก็ที่ไหนอีกนะ มีที่ไหนอีกวะทุกคน จำไม่ได้ละ เมื่อก่อนเราก็ได้ประมาณ เจ็ดพันอะ เจ็ดหมื่นอะทุกคน มันอยู่ไหนแล้ววะ ฮึมจำไม่ได้เลยอะ เอิ่ม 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 อ๋อทุกคน ที่สระว่ายน้ำที่โรงเรียนนะคะ เกือบลืม สามพัน บาทค่ะ เราก็ไปบาร์ไปหาบอสกันเลย ไปหาบอสเดี๋ยวเราก็จะไปขอเงินคนอื่นต่อนะ จะได้แบบ <laughs> เป็นล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเลยนะคะทุกคน มันอยู่ในหน้าห้องบอสเนี่ย อยู่บนสูงสุดเลยเหรอ โอ้ยรำคาญบอสเหลือเกิน เสียงนก บอส เดี๋ยวขอเข้าไปหน่อยได้บอ ได้บอ โอ้ย พี่หนูจ๋ามาหาป้าหน่อยสิ คิค่ะโอ้โห มันเลมันเลมันเลต้องใช้แค่ตัวเด็กผู้หญิงเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะมันจะง่ายกว่าเนอะ เราจะแพ้ อุ้มหน่อยสิ ต้อง หยุดนะ หยุด อย่าไป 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 หยุด เออ ดีมาก อย่าไปหาพี่แกนะ โอเคไหม โอเคค่ะพี่ โอ้ย หันมานะคะทุกคน โอ้ย ทุกคนห้ามเดินไปนะ เดี๋ยวมันจะดูดนะคะทุกคน เอาผมนะคะ อุ๊ย ลืมขยับมา นี่เดี๋ยว โอเคนั่งเลยนะคะ นั่งไปเลย ก็กดคูณสิบ ได้ ไปกันตัน ไปกันดีกว่า โอ้ my god เงินเยอะจัง ไป ไปกันต่อ นะคะหนู ลงไปเลย เฮ้ย คนเดิมนี่นะ เธอเป็นคนเดิมไม่ใช่เหรอ จะร้องเพลงทำไมตรงนี้ ฮะ เธอวาร์ปได้เหรอ ต่อไปนะคะทุกคน ที่ไหนอีก อ๋อ ลืมไปเลย เกือบลืมนะคะ ที่ยากูซ่านะคะทุกคน เราไม่ต้องการปืนนะคะทุกคน เราไม่ต้องการปืน โอ๊ย เงินตรงนี้ สองพัน ฉันอยากเหยียบเก็บปืนเด็ดขาดนะคะทุกคน ห้ามเก็บปืน เออ ปืนแบบ ที่นี่เป็นโรงขายปืนได้เลยนะเนี่ย ปืนโออย่างเยอะ โอเค นะคะทุกคน ไปไปยากุซ่าสีชมพูกันเลย แต่เราปิดยากุซ่านะ ประตูนี้ต้องฆ่ายากุซ่าให้ได้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะคลิปหน้านะคะ ถ้า ถ้าผู้ติดตามถึง สามพัน นะคะทุกคนเราก็จะฆ่ายากุซ่านะคะ สีชมพูเลยค่ะ โอเคนะคะไป ไปกันต่อเนาะ โอ้ย ที่นี่เหรอไม่เคยมานะ เอ่อที่ไหนอีกเนอะ ที่ไหนอีกเนอะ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  เนอะอยู่นั่นแหละทุกคน ก็อยากรู้ว่าอ๋อขอคนต่อนะคะขอคุณไปขอพี่ชายแสนดีหน่อยดิ แก ขอตังค์หน่อยสิเพ่ ได้ป่ะได้ไปอ่ะ ได้ไหมอ่ะขอบคุณนะคะพี่หนึ่งร้อยบาทก็ได้ค่ะโอ้โห อุ้ยพี่ใจร้ายเหมือนกันเนอะ แต่ฉันต้องหาใครโอ๊ยป้าจ๋าหนูขอตังค์หน่อยได้ไหมจ๊ะ รอก่อนนะจ๊ะ ป้าจ๋าป้าจ๋าป้าจ๋า ป้าจ๋าหนูขอเงินหน่อยเด้อ เดบอ เดบี้เดบอสสาขอแบบ พี่ชายอะขอครั้งเดียวก็ได้แล้ว อืมอยากได้เอ้ยหนึ่งบาทเดี๋ยวเดี๋ยวปัดเหนียวเลยหนึ่งบาทละ ฮะ เดี๋ยวปัดเหนียวเลยเดี๋ยวมามามา คนมา เดี๋ยวปัดเหนียวเลยปัดเหนียวให้เนาะโอเคไหมเดี๋ยวปัดเหนียวให้โอเคป่ะ จะรีบๆนะทุกคน เดี๋ยวปัดเหนียวให้เลยโอเคไหม โอเคหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวปัดเหนียวให้เลย ฉันทนไม่ไหวนะ ฮะเห็นไหมโดนปัดเหมียวของฉันจริงๆ ฮ่าฮ่า ไม่ยอมให้เงินคนอื่น ให้แค่หนึ่งบาท <laughs> บ้าปะทุกคน ไปทุกคนที่นี่เลยโรงงาน โรงงานอันนี้นะคะทุกคน เหมือนไปที่บอสนั่นแหละนะคะ ต้องใช้เก้าอี้นะคะทุกคน มันมีเงินซ่อนอยู่ค่ะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะ จำได้นะว่าอยู่แถวแถวนู้น ใช่ไหมคะทุกคน ใช่ด้วย ได้แล้ว โอเคนะคะ กลับบ้านกัน ฉันจะกลับบ้าน เออ แบบนี้จบละ นี่จบ <laughs> ไปนะคะทุกคนไปกันต่อนะ เหนื่อย เฮ้ย แกมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอีก โอ้ย เผลอยิงนะคะทุกคนขอโทษนะ มันน่าหมั่นไส้จริงๆอ่ะ เออ หมั่นไส้มากเลย ถ้าเห็นต่อหน้าตำรวจเนาะ โดนเสียเวลานะ ต่อไป เออ ตึกบอสนี่แหละนะคะทุกคน แต่มันอยู่บนหลังคานะคะ นี่ เหนื่อยเหลือเกิน สองพันนะคะ ต่อไปที่โรงแรมนะคะทุกคน โรงแรม นี่นะคะ โรงแรมตรงนี้เลย คนจะไม่น่าเชื่อนะ โรงแรมตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้หรือเปล่านะทุกคน ให้อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยยี่ ดูแลทุกคน น่าจะบนสุดมั้ง ด้านไงทุกคนนี่ เจอแล้วเงินนี่ก้อนแรกของเรา <laughs> เหนื่อย เหนื่อยจริงๆแหละทุกคน เหนื่อยมากด้วยซ้ำไป นี่ โอเค ไปกันต่อนะคะ เอิ่ม ไปตรงไหนต่อนะ เรา คนไปตรงไหนต่อ ถ้าใครรู้อย่า ถ้าใครรู้ก็เม้นมาบอกหน่อยได้ป้าทุกคน ไม่รู้จริงๆจำไม่ได้ละ อ๋อ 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 ทุกคน ที่นี่เลย ที่นี่นะ ขอทำงานหน่อย ขอเป็นเรื่อยๆ กี่บาทก็ได้นะคะทุกคน โอ้ my god เหนื่อย ทุกคนคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เหนื่อยมากเลย